เป็นไงล่ะทุกคน เหนื่อยไหม เหนื่อยไหมก็เป็นกำลังใจให้นะจ๊ะ เพราะว่าเราก็เหนื่อยเหมือนกัน แต่ว่าพูดไปก็ไม่มีใครรู้หรอกว่าเราเหนื่อย <laughs> เพราะทุกคนคิดว่าเราสบาย ก็ปล่อยให้เขาคิดไปอย่างนั้น เพราะเราจะได้อยู่แบบสบายนะ ไม่ต้องมีคนมาอิจมาฉา มาตามาร้อนกับเราเนาะ ใช้ชีวิตแบบสบายๆของเรา คนอื่นจะยังไงช่างเขา เขาจะคิด เออ นั่นนี่ มันก็เป็นความคิดของเขา ความทุกข์ของเขาเนาะ ความสุขของเราก็คือการใช้ชีวิตอย่างละมุนละไม อย่างมีความสุขนะจ๊ะ รอดูความสำเร็จของตัวเราเอง แล้วก็ใช้ชีวิตอย่างมีความสุข มีความสำเร็จให้ตัวเองนะ ดำเนินชีวิตอย่างเรียบง่าย แต่มีคุณภาพ อยู่ในคุณภาพที่ดี คุณภาพชีวิตที่ดี มีคุณค่านะ น่าหลงใหล น่าปลื้ม ใครจะอิจฉาหรือไม่อิจก็เรื่องของเขา เรามีชีวิตที่ดีดี แค่นี้ก็พอใจแล้วนะจ๊ะ ใครจะเป็นยังไงก็ช่างเขา เราไม่ได้เป็นอย่างเขาเนาะ เอาชีวิตเป็นบริบทการดำเนินชีวิตแต่ละวันแต่ละวัน แบบฉบับของเราที่เราเป็นอยู่ทุกวัน เราก็ว่าเรามันดีนะ เพราะว่าหนึ่ง ไม่เบียดเบียนใคร ไม่ให้ร้ายใคร ไม่ส่อเสียด ไม่เหน็บแนม ไม่สทรใครนะจ๊ะ แค่นี้ โอ้ สุขกายสุขใจ ชีวิตนี้หาไม่ได้อีกแล้วนะ โลกอันที่ร้อนระอุ <laughs> นะ มันก็ต้องใช้ชีวิตแบบเรียบง่าย หรูดูแพงในแบบฉบับของเรานะ เรียบง่ายหรูดูแพงแบบฉบับของเรา อยากกินอะไรต้องได้กินนะ อยากไปเที่ยวไหนก็ต้องได้ไป อะไรประมาณนั้น นั่นแหละ ชีวิตของเราจะได้มีค่ามีความสุขในทุกๆการย่างก้าว คนอิจฉาก็เรื่องของเขา ปล่อยไปเนาะจ๊ะเนาะ บ๊ายบาย